แต่คนหน่อยพี่น้องมาเก็บบักเขียเบิ่งดูสภาพบุญกับไผ มือได้สิไปฮอดบ้านสิเป็นแบบใด เก็บบักเขียมาลูก มือได้สิคันนะบาดเนี่ยคันนะบาดเนี่ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวทางนี้แล้วนี่นี่ทางนี้เก็บทางนี้ลูกทางนี้ ฮะเก็บบักเขียไปพูดอะไรก่อน ให้มาป่านบ่ แต่ทางนี้นี่ทางนี้นี่นี่ทางนี้เดี๋ยวลูก ไปเก็บไปเร็ว โอ้บักเขียบักเขียพุ่นพี่น้องเก็บบักเขียได้บักเขีย เอ้ย
แต่ป้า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 
จ้าจ้าจ้าพอเราตีลูกพอเราเตีย มันที่คันนะบาดเนี่ยคันนะบาดเนี่ยเอาอย่างนี้ ใส่ใส่ดีใส่ดีใส่ดีใส่บ่ได้หรอกใส่บ่ได้เหยียบน้ำเหยียบน้ำเหยียบน้ำ ไปเก็บเขียไป เอ้ยมันหลายมันหลายครับบอกเก็บบักเขียเก็บบักพริก